ต้นหอมศกุนตลาขึ้นเขียงอัพหน้าใหม่ที่ประเทศเกาหลี แต่งานนี้เจอเอฟเฟกต์หนักจนหมอต้องขอโทษลั่น ตูพลาดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน สำหรับต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์ปัจจุบันนอกจากเธอจะมีผลงานโดดเด่นด้านพิธีกรแล้ว หลังๆมานี้ต้นหอม ยังได้โชว์ฝีมือด้านการแสดงให้แฟนคลับได้ร้องว้าวกันอยู่บ่อยๆ อีกทั้งยังกลายเป็นไอดอลของใครหลายๆ คนอีกด้วยล่าสุดเธอได้บินลัดฟ้าไปเสริมสวยไกลถึงประเทศเกาหลี ต้นหอมแชร์ประสบการณ์ทำหน้าที่เกาหลี หลังจากที่ฟักฟื้นและใบหน้าเริ่มสวยเข้าที่ ต้นหอม ก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ทำศัลยกรรมครั้งนี้ในรายการแฉ เล่าถึงเอฟเฟกต์ศัลยกรรมที่เธอต้องเจอ ถือเป็นเคสที่เกิดขึ้นน้อยมากจนหมอเกาหลีถึงกับขอโทษและขอให้ต้นหอมอยู่พักต่อที่เกาหลี โดยเจ้าตัวเล่าว่า ก็ไปเกาหลี สิบห้า วัน ตอนแรกแค่นิดเดียวแต่มันบวมมากหมอก็ sorry sorry เราก็ตกใจเลยเพราะหน้าเราบวมมาก ตาเราปิดแต่หอมทำนิดเดียวเองนะ เพราะหอมเป็นผ่าตัดเล็กเจาะแค่สี่ อัน Endotine แล้วดึงแต่คุณหมอตกใจช่วยอยู่เกาหลีต่อได้ไหมเพราะเขาไม่เคยเจอเคสแบบนี้ ตอนนั้นคิดว่าตูพลาดแล้ว ออกมาแล้วหอมตาปิดมองไม่เห็นทางเห็นนิดเดียวน้อยมากก็กังวลใจมากว่ามันจะดีขึ้นไหม วันที่สองก็ลืมตาได้นิดนึงคือหอมหายช้ามากก็กังวลแล้วก็เครียดเพราะเพื่อนที่ไปด้วยกัน ทำหน้าทุบหน้าแต่เบากว่าเรามากเพื่อนทำตาสองชั้นทำจมูกเยอะมากแต่เขาหายก่อนหอมผ่าตัดเล็ก เข้าไปสองชั่วโมง เลขาเดินเที่ยวยังไม่ทันเสร็จเลยหมอก็ตามกลับมาบอกว่าเสร็จแล้ว เกาหลีพอเสร็จแล้วก็ดันหลังออกเลย ให้นั่งครึ่งชั่วโมงแล้วให้กลับบ้าน แต่ถ้าผ่าตัดที่เมืองไทย เขาจะให้นอนหนึ่งคืน หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงบวม แต่เป็นเคสที่น้อยมากที่เขาเจอ เขาก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะเขาตั้งใจกับเคสนี้มาก เขาอยากให้มันออกมาดีกังวลมาก เอฟเฟกต์จากการทำศัลยกรรมผมก็ร่วงพอร่วงแล้วเป็นจุดไข่ดาวเราก็ไม่กล้าไปสระผม กลัวสื่อสารกับคนเกาหลีไม่รู้เรื่อง แล้วผมร่วงเยอะมากที่โน่น จริงๆหมอทำแค่ Endotine เพื่อให้ตาโต ไม่ได้กรีดตาสองชั้นนะ หมอก็ยังตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น กรีดเย็บแค่สองเข็มเองนิดเดียวกลับมาเมืองไทยปกป้องยังถามอยู่เลยว่าแม่แต่งฮาโลวีนทำไม แต่มันไม่กลับไม่ได้แล้วลูกไปงานโรงเรียนผ่านมาแล้วแต่เรากลับโพยอลูกก็ถามว่าแม่แต่งฮาโลวีนทำไมเพราะทุกครั้งที่เราคอเราบอกลูกว่าแม่แต่งฮาโลวีน แต่เขาเสร็จฮาโลวีนไปแล้วไงแม่ก็ยังแต่งอยู่หอมไปไหนก็ใส่แว่นตลอดก็ตกใจอยู่พักหนึ่ง เพิ่งเปิดหน้าได้สองเดือนแต่มีหลายคนบอกว่าจะตกใจอยู่หลายเดือนส่วนเอฟเฟกต์ผมร่วงหกเดือนถึงหนึ่ง ปีเลยผมถึงจะขึ้นตอนนี้ก็ต้องกินอะไรที่บำรุง ส่วนเรื่องราคาเกาหลีแพงกว่าไทยความแตกต่างระหว่างไทยกับเกาหลีหมอเกาหลีมือหนักแต่ช่ำชองหมอไทยทรีตคนไทยดีมากเขาจะดูแลดี แต่หมอเกาหลีเขาทำเป็นอาชีพวันหนึ่งเป็นสิบสิบเหมือนเอาเนื้อหมูมาหั่นหมอไทยดูแลดีกว่า แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแนวแบบไหนสำหรับตาหอมชอบงานเกาหลีหมอทำบ่อยก็เชี่ยวชาญ แต่ถ้าจมูกก็ชอบงานไทยเพราะเกาหลีรู้สึกว่าทรงมันแหลมไป